มันแตก มาอีกแล้วพะนะ
ไม่แล้วไม่
ใครอะลูก
มาหน่อยนะ
ไม่
มาเล่นหน่อยนะ
ไม่ค่ะ
บอลไม่เก็บบอลนะ
เออไม่เตะบอลนะ ยายมีลูกใหม่อยู่ไม่ต้องเอาลูกนี้ก็ได้เดี๋ยวยายเอามาให้ใหม่
ให้ยายเตะได้ไหม
ไม่เก็บ
ไม่เตะ
เอ้ย เออ อะไรจ้ะ อย่าแย่งต้นไม้นะเพชรบอก
ไม่วิ่งไม่วิ่ง
ไม่วิ่งไม่วิ่ง
ไม่วิ่ง
ไปแย่ง แย่งไป
แดงแดงเห็นกล้องก็ได้ย่างใส่กล้องเลยแดง
แดงมา
แดงไปแดง แดงโดนกัดหน้าบาดหมดเลยแดงอ่ะ
ฉันลืมไรเอาสอง
เอาเหรอ
อันเดียวให้ยายรอไอ้ลืมไร
เอาเหรอ
เอาไข่หน่อย
เอาไข่
เอาไข่ ไข่อะไรอะลูก
มัน
มันแตกเอาทิ้งเลยลูกเอาทิ้งเลยทิ้งเลยลูกเออ เอาทิ้งเลย
ประมาณนี้
ยายมาขายหมู
อ๋อมันไม่มีลาบใช่ไหมหรือว่าทำอย่างนี้เลย
ทำไม
มีเครื่องในอยู่แต่มีสามชั้น
แม่จะทำไมจ๊ะ
ยายขายหมูจ้า
เอาต้มพะโล้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ ไหนนะ ดูนะ
ขามันต้องเผาใช่ไหม
ต้องเผาบ้างแหละเพราะว่ากระดูกมัน มีขน ทำไมมันน้อยจังอ่ะขาทำไมมันเหลืออยู่ขาเดียวเอง
เอ้า
ถ้าจะเอาพะโล้ต้องเอาพรุ่งนี้
ฮะ โอ้ยไม่ยังอีกป่ะนี่
เดี๋ยวจะมีอีกขาหนึ่ง
โอ้ยได้แผลเลยเห็นไหมเดี๋ยวยายไปเอากางเกงขายาวมาให้ใส่มีสองขาเลย
ล้ม
ล่มตรงไหนล่ะลูก โอ้ล่มตรงเนี้ย
หัวเขาไปใส่เบ็ด
ลูกคอยล่ม
พี่เขาเอาไปใส่เบ็ด
ดู
จ้ะ
หัว
ใครทำอ่ะลูก โอ้โอ้โอ้
เออพี่
อ๋อรถเหรอหนูขี่รถเหรอ
หัวหัวหัว
เออล่มตรงนั้นเลย ผม
กลัวไหม
เนี่ย
กลัวกลัวไหม
ผม
ไปแล้ว
อ๋อเพชรไปแล้ว เนี่ย โอ้ย
ไปแล้ว
มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญนี่ล่ะรถล่มเหมือมาเด้อยายแกะอะไรจับอะไรยายเขาจับอะไรยะเอาออกออกเดี๋ยวจับ
พี่เขาเอาหวกไปใส่เบสเขาก็เลยแขวนไว้ตรงนี้
ไม่เอาลูกอย่าไปจับมัน
แล้วเดี๋ยวมันตายหมดเดสมอเล่หมด
โอ้ แกะ
ไม่แกะไม่แกะไม่แกะหรอกลูก
มันบ่มีมันบ่ต้มพะโล้
อัน
ก่อน
เอายกขาหมดเลยบ่ขาใหญ่ๆนั่นอันนี้มันขาน้อย
แผลเลือดเลยบีด
ขาเดียวแต่ว่าอยู่เฮียนมีขาบักใหญ่
ไม่เอามันจะหยาบไหม
ไม่หยาบเพราะว่าแค่หมูแก่
บีดโดย
เอา
เป็นหมู 3 เดือนแค่นั้นนะ
บีด ไม่เหม็นไม่เหม็น
4 เดือน 3 เดือนกว่าไม่หยาบรับรองของพี่รับรองเลย
มา ช่วยช่วย ไม่เหม็น
จ้ะ
มันเหม็นปิดไว้เขาบอก
ประมาณ
ไม่เหม็นหมูเนี่ยไม่
5-6 โลอยู่หั่นพี่ขายโลละ 100ถ้ายกขาเลย
เหม็น ไม่เหม็นนะ
พอเราเอานี่เราเอาเจ้าเนี่ยสามสันใส่
เพราะเราจะได้พะโล้ เออเอาสามชั้นน้ำก็ได้เพราะว่าอันคือตัวก็ซื้อไข่ต้มใส่แมันบ่เออเฮ็ดไข่พะโล้น้ำอันนี้ก็เผาแน่เพราะว่า
แม่น บ่เอาบ่ได้ติขามันนี่ข้านปาดวะ
พี่ ฮะ
ข้านปาดบ่มันแสบกว่ากันบ่ขามัน
เอาพะโล้เขาเอาขานี้ขาจีอร่อยดี เอาไปเผาไฟจักหน่อยกัน
ต้องไปขี้อีกสิมัน
เผาหน่อยๆก็ได้พี่ขูดขนออกอยู่แต่มันขูดบ่ร้อนดอกมันเดียหมองเสียงนะ
เอาขาจักบาทนะ
ถ้านี่ก็สิ50 บาทซ้ำตัว
เอาขาหนึ่งแล้วก็เอาสามสันนะ
สามชั้นไปละ เอาถุงใดสามชั้นคู่หนึ่งสามชั้นตอนบางไงเลย ตอนเดียวมันเป็นโลได้เลยนี่
ใส่สามสันใส่
เอากี่ถุงอ่ะเอากี่โลล่ะ
โอ้เอา
เนี่ยมีแต่สามชั้นได้เนี่ย
ไหนอะ อันนั้นไม่มีเลือดเหรอเอาที่ไม่มีเลือดนี่
อันนี้เนาะ
มีเนื้อบ่เนื้อผสมมันบ่
เอาสามชั้น
เออเออ